แกงคั่วส้มผักบุ้งกับปลาเค็ม ตั้งกระทะนำหัวกะทิลงไป เคี่ยวให้แตกมัน กะทิแตกมัน เราก็จะใส่พริกแกงคั่วลงไป ผัดให้หอม ให้แตกมันเล็กน้อย เสร็จแล้วยกขึ้นพักเอาไว้ ตั้งหม้อนำหัวกะทิใส่ลงไป เดือดเราจะใส่ผักบุ้งลงไป ตามด้วยเกลือเล็กน้อยแล้วปิดฝา รอให้ผักบุ้งสุก ผักบุ้งสุกเราก็จะใส่พริกแกงที่เคี่ยวไว้ลงไป เดือดเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลา น้ำมะขาม เสร็จแล้วเติมหัวกะทิลงไป เดือดเราก็จะใส่ปลาเค็มลงไป รอให้ปลาเค็มสุก เราก็จะชิมรสชาติตามที่เราต้องการ เป็นอันเรียบร้อย แกงคั่วส้มผักบุ้งกับปลาเค็ม